สวัสดีครับ พบกับนักเขียนตัวอักษรมังกรศิลป์ ชาแนลอีกครั้ง คลิปนี้
เราไปที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย อยู่ที่ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี มีพื้นที่ 70 ไร่ ชาวบ้านเรียกว่าบ้านควาย ครับ อยู่ติดถนนสายหลักศรีประจันทางหลวงหมายเลข 340 มีการแสดงการทำนาเกี่ยวกับควายเกี่ยวกับคนมากมาย เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ การค้นพบควายและภาพเขียน ก่อนประวัติศาสตร์บนผนังถ้ำ ควายเป็นสัตว์ที่ผูกพันกับมนุษย์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ จากหลักฐานภาพเขียนก่อนยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณปรากฏภาพควายเขียนอยู่ตามผนังถ้ำต่างๆ แสดงให้เห็นว่าควายเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณก่อนประวัติศาสตร์ และจากหลักฐานด้านโบราณคดีในสมัยอาณาจักรทวาราวดี ซึ่งเป็นศูนย์กลางอยู่ที่เมืองอู่ทอง หรือบริเวณเขตจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน พบว่าควายเป็นสัตว์ที่ใช้ในการบุกล้าง ถางพงบุกเบิกพื้นที่ และเป็นแรงงานสำคัญที่ใช้ในการไถนาและเกี่ยวข้าว จากหลักฐานเหล่านี้เองทำให้เราทราบว่าควายกับคนไทยผูกพันกันมากว่า 1,000 ปี และเชื่อว่าควายมีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้อง กับวิถีชีวิตคนไทย ใช้เป็นแรงงานเพื่อการเกษตร การขนส่ง การคมนาคม แม้แต่ในยามสงคราม เรายังใช้ควายเป็นพาหนะในการต่อสู้ข้าศึก เช่นศึกบางระจัน ชาวนาไทยในอดีตยกย่องควายว่าเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณ โดยชาวนาจะทำพิธีทำขวัญควาย หลังเสร็จจากฤดูไถนาแล้ว เพื่อแสดงถึงความกตัญญูต่อควาย เนื่องจากสมัยก่อนเราไม่ฆ่าควายเพื่อกินเนื้อเป็นอาหาร แต่จะเลี้ยงดูจนแก่เฒ่าและปล่อยให้สิ้นอายุขัยตามธรรมชาติ ปัจจุบันความเจริญทางเทคโนโลยี ควายเหล็กจึงเข้ามาแทนที่ควายในสังคมเกษตรไทย ทำให้ควายที่เคยทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า 2,000 ปี ถูกแปรเปลี่ยนจากสัตว์ที่ใช้แรงงานในทุ่งนา และอยู่คู่เกียรติชาวนามาเป็นสัตว์ที่ถูกกินเป็นอาหารเพียงอย่างเดียว คุณค่าของควายที่สำคัญและยิ่งใหญ่มาตั้งแต่อดีต จึงสูญหายไปอย่างน่าเสียดาย และถูกปล่อยทิ้งไว้ในท้องทุ่งนาอย่างไร้ความหมาย บ้านควายสุพรรณบุรี เล็งเห็นคุณค่าของควาย สัตว์ซึ่งมีคุณค่าต่อมนุษย์มากว่าพันปี และมุ่งให้สืบทอดต่อเนื่องไปไม่ขาดสาย และเพื่อปลุกสำนึก ให้กับพี่น้องชาวไทยและเยาวชนรุ่นหลัง ให้ร่วมระลึกถึงควาย สัตว์ที่มีบุญคุณต่อคนไทย และหวังให้บ้านควายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมและการเกษตรที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองไทย เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลให้เยาวชนได้ศึกษา และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป บ้านควายสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี สัมผัสกลิ่นไอแห่งท้องทุ่ง วิถีชีวิตชนบทไทย น่ารักดี นี่ควายยิ้มนะนั่งยิ้มอยู่นะ ควายยิ้ม <laughs> โอ้ใบพลูใบใหญ่ อุ้ยฮิปโปลอยน้ำ
ฮิปโปที่ไหนควายเล่นน้ำ
อ๋อควายเล่นน้ำเหรอ
ที่นี่มันมีควาย
บ้านควายนะครับ สะพานไม้ไผ่สวยมากนะครับ นี่เลย
อืม
จ้า บ่อน้ำจีนโบราณกันนะครับ โอ้โหลึกมาก นะนวดข้าว โอ้โหเขาตัวนี้ พิเศษมากเขาตัวนู้นโอ้โหเขา นะอย่าเข้าใกล้มันในนี่นะมันไม่มีคนดูแลเดี๋ยวมันตวิดตวัด ดูเขานะครับยาวมากตัวนี้ นี่ พันเขาแบบนี้เขาบุญเลิศอ่ะเขายาว มัมมัมมัม ควายกินหญ้านะครับ หอม ใหญ่กว่าพุงตัวนี้ สาธิตการนวดข้าวนะครับ ต้นตาลนะครับ สาธิตการนวดข้าวสีข้าวฝัดข้าวนะครับ ของนิสิตนักศึกษา มาแล้วครับ มาแล้วครับ ใช้แผ่นเกวียนครับ หญ้าอัดแท่งครับ ฟางอัดแท่ง
อะไร
หนูชื่อแพะอะไรลูก อ๋อแกะเนื้อพันคอเปอร์ นะครับ นี่เลย แกะเนื้อพันคอเปอร์ คอกอยู่ในต้นตาลเลยนะครับมีต้นตาลอยู่ในคอกไม่ใช่คอกอยู่ในต้นตาล ไหนดูสิหน้าตาเป็นไงเราอะ รูปหล่อเหมือนกันนะ แหม แกะร้องแบบนี้นึกว่าแพะ แกะเนื้อนะครับ แบ ร้องนี่ลูกเพื่อนไปไหนหมด อันนี้คือเดี๋ยวไปอ่านป้ายนะครับ ว่ามันคือ อะไรเอ่ย แย่งกันกินใบอะไรเหรอใบกล้วยใบตอง อ๋อแกะเนื้อนะครับแกะเนื้อ
บอกให้อ้อมไปทางต้นตาลทางนู้นไปดูควายเล่นน้ำ
แกะแพะเนื้อไม่ใช่แกะแพะเนื้อพันธุ์แองโกนูเบียนอ๋อครับนะดูหน่อยสิ เป็นแบบนี้ อ่ะเข้าไปดูมันสิ แพะเนื้อนะครับ หูเหลืองๆอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะ เป็นบ้านแพะ มีมุ้งกลางนะครับ กันยุง
อันนี้
เดี๋ยวไปดู ไม่รู้เขาเรียกบอนไซหรือเปล่า ต้นไม้สวยๆ
ดูเรือนไทยกันดีกว่า เนี่ย ศาลาบนต้นไม้เป็นไงครับ ยอด <laughs> เล่นน้ำได้หรือเนี่ยอ๋อควายเล่นน้ำ อ๋อนุ่นควายเล่นน้ำ นี่ เห็นละ ควายเล่นน้ำ
ไปข้ามไปเลย เอาไป
ไม่ถอดไม่ ควายเล่นน้ำนะครับร้อนไหมลูก หน้ายาวเชียวเราอะ กระดูกนี่เป็นสัน นวลผัดกันลงเห็นไหมน่ะตัวไหนร้อนก็ลงน้ำ
ตรงข้ามกับกรงแพะ
บอกว่าให้หันแต่เลี้ยวซ้ายเข้ามา แกอยู่ตรงแพะแล้วน่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วต้อง
อ๋อกินกล้วย ดูควายกินกล้วยนะครับ ดูดิกินแบบ โอ้โหควายก็จะสวัสดีนะครับ อย่าสวัสดีอย่าสะบัดน้ำอย่าสะบัดหางขึ้นมา ควายกินกล้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ แชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ให้พรั่งพร้อมสินทรัพย์มหาศาล ให้กิจการก้าวไกลดังใฝ่ฝัน ให้แคล้วคลาดทุกภัยมลายพัน ให้สุขสันต์สุขขีสิ่งดีๆจงบังเกิด ใครที่จนขอให้รวย ใครที่ป่วยขอให้หาย ใครมีทุกข์ขอให้คลาย สุขสบายทุกค่ำคืน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน นักเขียนตัวอักษร มังกรศิลป์ ชาแนล สวีดัสสวัสดี ไปก่อนนะคะ